SMM TV Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 วันนี้ พาทีมงานไปพบกับความพร้อมของทีมลพบุรี FC ทีมในโซนภาคกลางและภาคตะวันออก มีฉายาเรียกขานกันว่าวานอนไฟ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วจบที่อันดับ 6 ของตารางแข่ง 30 นัด ชนะ 13 เสมอ 12 แพ้ 5 มี 51 คะแนน มาในปีนี้ครับเป้าหมายของทีมยังคงชัดเจนเหมือนเดิม จะต้องติด top five ของตารางให้ได้ โดยการนำทัพของกุนซือสืบสมบัติตกต้นมารับตำแหน่งในซีซั่นนี้ โดยผลงานในนัดที่ผ่านมาล่าสุดบุกไปแพ้อยุธยามา0-1 ซึ่งทีมลพบุรีพลาดเสียประตูไวในช่วงต้นเกม จากการเช็คล้ำหน้าพลาด ซึ่งทำให้การเล่นอึดอัดและไม่สามารถเก็บแต้มได้ทำให้คะแนนล่าสุดแข่งไปแล้ว 3 นัด ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน ซึ่งในนัดต่อไปนั้นจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมค้างคาวมหากาฬเมืองกาญจน์ FC ลูกทีมของโค้ชแบรนกุ้ง สุชินพันธ์ประภาส ซึ่งในเกมนี้โค้ชสืบเองได้เตรียมความพร้อมรับมือเอาไว้แล้ว และประกาศชัดเจนว่าต้องมีแต้มในนัดนี้ให้ได้ โดยได้สเกาต์ทีมเมืองกาญจน์ไว้บ้างแล้ว เตรียมแผนรับมือผู้เล่นของเมืองกาญจน์อย่างสุรัตน์คำนุชผู้เล่นเบอร์ 7 ที่มีลีลาริมเส้นฝั่งซ้ายได้น่ากลัว ส่วนในทีมลพบุรีในขณะนี้ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนายประตูปฐมพรทองโคตรที่กลับมายืนเฝ้าเสาเป็นตัวจริงหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บ สรายุทธลอดเสียงล้ำ พร้อมเทพพรหมจอม ชาติประชาบัวสาแกนหลักของทีม ก็จะลงสนามกันอย่างครบครัน สำหรับการประชาสัมพันธ์ในนัดนี้มีทั้งคลื่นวิทยุชุมชนในจังหวัดเสียงตามสาย รถแห่รอบเมือง จึงอยากเชิญชวนแฟนบอลในจังหวัดลพบุรีมาชมการแข่งขันเกมในนัดนี้ครับ โดยในวันเสาร์ที่ 10 มีนาคมทาง SMM TV Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาคจะทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ